แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องวันก่อนผมไปสะบ้าย้อยไปสะบ้าย้อยสงขลา ไปแม้กระทั่งนาทวีไปกระทั่ง ที่ไหนอีกพัทลุงพี่น้องเอามา come on ยันดอนบีสมาย come on come on สติกเกอร์สติกเกอร์ again ขอรับ เอาไปเลยนะโอเคโอเคเอามาเอาไลน์มาเอามามามาเดี๋ยวต้องเซ็นให้ต้องเซ็นให้ มาเลยมาเลยรับไปเลยรับไปเลย ของแท้ต้องมีลายเซ็นทุกอัน ใครรับบัตรผมไปก็แทงหวยสองงวดถูกสองงวดสติกเกอร์ได้ทำไมจะไม่ได้เอาเลยเอาเลย เข็มกัดด้วยนะเอาไปเลยเอาอะไรเอาอะไร เข็มกัดเอาไปเลยเอาอะไร เอาอะไร เอาได้แล้วนะเข็มกัดเข็มกัดเอาไปเลย ผมแจกหมดอะแจกหมดทุกอย่างแจกหมดทุกอย่างแจกหมดทุกอย่างขออย่างเดียวอย่าไปเลือกไอ้พรรคที่มันเอายาเสพติดเข้ามา Signature โอเค here too
What is no say?
โอเค Where you from buddy? Great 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 Athens.
I also want signature.
Signature.
Yes.
Right here sticker. Okay, you can do like this. Okay.
Yes, I know. Thank you.
Thank you, thank you, thank you very much. เอามาเลยยินดีครับมาถ่ายรูปร่วมกันเอาไปเลยเอาอะไรมาเลย มาเลย ไอ้ด้านนี้แม่งทำไมไม่มีวะอันนี้ เอาไปเลยสติกเกอร์ไหมสติกเกอร์ไหมสติกเกอร์ไหมมามามาถ่ายรูปด้วยกัน เอาเอาเอา เอาบางหน้าร้านเขาซื้อน้ำมะพร้าวมาด้วยเอาน้ำมะพร้าวมา มึงจ่ายตังค์เขาด้วยนะซื้อมาสักสามสี่ห่อเลยนี่ให้เขาให้คนเขาข้างหลังด้วย ไม่เป็นไรเราสู้ เราต้องสู้ เอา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 เฮ้ยหลบหน่อยหลบหลบหน่อยหลบหน่อยบิ๊กตู่อยู่ฝั่งนี้เลยสวัสดีนายกนายกเอาอยู่ไหน เอาอีกนิดนึงนะนิดนึงนะ
อีกทางอีกทางอีกทาง
อ่าอ่าอ่าใครดูนายกอ่าใครดูนายกให้หน่อยมาเมื่อไหร่บอกเลย
อีกทางหนึ่งที่
อ๋ออยู่ร้านซีฟู้ดรู้อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยกล้องไหน อ่ะเอาลบหน่อยลบหน่อย แล้วใส่หน้ากากทำไมอ่ะวะโถเฮ้ย วะโถไอ้กลัวไปได้ เอาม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 า รับไปรับไป รับไปรับไปรับไปมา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 
ไอ้ถามแล้ว
มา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 
ป๋าชู
มาถ่ายรูปด้วยกันมามามา
ต้องสามนิ้วไหมป๋า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาน้ำมะพร้าวมาแจกน้ำมะพร้าวแจกนี่ด้วยเอามาขวดหนึ่ง เอาลูกโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ บุรีรัมย์เอาไปเลยลูกนี่เข็มกัดนะแล้วขอขอให้ยาเสพติดอย่ามาก้ำกายอย่ามาเข้ามาครอบครัวอย่ามาในชุมชนนะลูกนะ เอานี่อีกคนนึงอ่ะไปนี่ไปสติ๊กเกอร์เหมือนกันไปติดติดตู้เย็นเลยลูกติดหน้าบ้านก็ได้ นะเอาแล้วไม่มีกล้องเหรอมาถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยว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 ขอตั้งค่าก่อน เอามา ยินดีครับมาเลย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  มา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 ถ่ายรูปกัน โอเค พี่น้อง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 คนพี่น้องทุกคนที่มาเดินไปเดินมาที่เยาวราชแวะที่ร้านบิงซูแวะที่ร้านมะพร้าวแวะหาชูวิทย์หน่อยชูวิทย์มีเรื่องเล่ามีเรื่องที่จะมาบอกท่านในเรื่องเกี่ยวกับกัญชากัญชาเสรีมันไม่ใช่กัญชาทางการแพทย์ มันเป็นกัญชาที่มอมเมาเยาวชนครอบครัวสังคมพี่น้องจะต้องไม่เลือกไอ้พรรคบ้ากัญชา พี่น้องครับพูดออกไปปากต่อปากไม่ว่าอยู่เหนือใต้ออกตกพี่น้องเอาไปเอาสติ๊กเกอร์ผมไปเอาเข็มกลัดผมไป หรือแม้กระทั่งเอาชีวิตผมไปก็ได้ แต่พี่น้องจะต้องต่อต้าน ยาเสพติดยาเสพติดที่มันเข้าไปสู่สังคมวันนี้มันระบาดไปทั่วเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าพีกัญชาแล้วมันอ้างว่าอะไรมันอ้างว่ารักษามะเร็งมันอ้างว่าลูกนอนไม่หลับ แล้วถามหน่อยว่าที่ข้าวสารเนี่ยมันนอนไม่หลับกันทั้งถนนหรือยังไง เพราะว่ามันมีเกือบร้อยแห่งแล้วร้อยล้านในในแดนอำเภอข้าวสารพี่น้อง มาฟังชูวิทย์ไว้เดินเข้ามาเดินเข้ามาหาผมมาเอาของชำร่วยผมผมแจกให้อันเนี้ยของแท้
ค่ะเดินมาแล้วค่ะ
ไหนอ่ะมามามา มาแล้วมาแล้วอ่ะลายเซ็นถ่ายรูปเลย แนนแนนแนนมาถ่ายหน่อย โอเค ยินดีครับยินดีครับมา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 ใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลยไหนมามาแนนถ่ายไว้เออ โอเค อ่ารับไปเลยเซ็นชื่อไว้ให้อ่ารับไปอีกเอาสติ๊กเกอร์ไปด้วยเลย ยินดีครับยินดีครับ มาเลยมาเลย มาเลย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 อย่ามัวแต่กดอย่ามัวแต่ถ่ายเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยดูที่นายกหมายยัง มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยบิ๊กตู่นายกรัฐมนตรีของไทยมาหรือยังแล้วอยู่ไหน ขอถามหน่อยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเออ come on come on take photo take photo ว้า thank you ล่ะ ไปยังมา ช่วยดูด้วย บิ๊กตู่มายัง มาเลยมาเลย มายัง มายัง มายังมายังอ่าไปด้วยไปด้วยไปด้วยใส่กระเป๋าไว้ใครใครใคร อันนี้เหรออันนี้ต้องเอาไปคู่เลยเพราะเป็นเยาวชนเอาไปลูกเอาไปลูกอย่าก้ำกายยาเสพติดอย่าให้กัญชามันเข้ามาในครอบครัวเราเราไม่เอาก็ใครล่ะที่มันเอามาก็ใครล่ะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่ามันเป็นใครที่เอามาวันนี้มันเริ่มพูดแล้วไงมันบอกว่ามันไม่ได้เอาเข้ามาไอ้ปะโถอย่างนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายมันทำมันก็ต้องยอมรับสิอย่าทำเป็นตุ๊ดนะพี่น้องอ่ะไหน เอามามามา
เอ๊ะเราต้องขอคิวเขาเป็นคนหนึ่งแต่เราต้องขอคิว
เดี๋ยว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  โอเค โอเคไปส่งมาให้เติมเลย
ส่งแล้วครับผม
เอออ่ะมามาอ้าวเงาอีกเหรอมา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  มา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 ถ่ายรูปด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยกัน มาโอเค เอาไปก็ไอ้บัตรไปเอาบัตรไปเอาบัตรไปเอาบัตรไปมาถ่ายรูปด้วยกัน โอเค thank you อ่ะมามามา
อยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
เอาอยู่ฝั่งไหน
ย้ายอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
ย้ายไปทำไมฝั่งนู้นวะ
เดินฝั่งนู้นแล้ว
เอาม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 า มายังมายังนายกมายังมายัง มาเรียกมาเลยเรียกมาเลย
ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
เอามาเลยมาเลย จะสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์ประเด็นของ
จะสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์อะไร
พรรคภูมิใจไทยอะค่ะที่เขาบอกว่าโต้ว่าเป็นการใส่ร้ายเขาเรื่องของคลิปหาเสียงอะค่ะ
มันจะใส่ร้ายอะไรนะผมจะบอกให้จะเอาใครมาประท้วงผมผมไม่กลัวหรอกนะผมมาเนี่ยผมไม่มีเบอร์ไม่ได้มาให้ผมเลือกไม่ได้มาเลือกผมผมไม่มีพรรคผมไม่ได้เล่นการเมืองดังนั้นคนมาประท้วงผมก็เท่ากับประท้วงครอบครัวตัวเองเพราะผมป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้าไปในครอบครัว อย่างยายผู้หญิงที่มาประท้วงผมที่นาทวีมันโดนโต๊ะอีหม่ำเรียกเข้าไปแล้วไปอบรมเพราะว่ายิ่งพี่น้องมุสลิมยิ่งไม่เอาพี่น้องเยาวราชใครไม่เอากัญชายกมือขึ้น เห็นไหมเห็นไหมเอาเอาทีเอาดังๆพี่น้องใจที่เยาวราชไม่เอากัญชายกมือ
ในเรื่องของการต่อต้านกัญชาใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ยังยืนยันที่จะเดินหน้าในเรื่องการต่อต้านกัญชา
ทำไมต้องมายืนทำไมรอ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 ทำไมต้องยืนยันนอนยันเลยนอนยันเลย ผมเนี่ยต่อสู้จนนาทีสุดท้ายแล้วจะรู้ว่าชีวิตกับสู้มันของคู่กัน มันจะต้องสู้จำเป็นต้องสู้เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคตของครอบครัวไทยเราไม่อย่างนั้นเนี่ย กัญชาน่ะมันแทรกซึมเข้าไปหมดแล้วรู้ไหมทุกวันนี้กัญชาเนี่ยเด็กผู้หญิงสูบมากกว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายสูบบุหรี่เด็กผู้หญิงสูบกัญชานี่คืออันตรายที่มันเป็นพรรคการเมืองและมันนำเข้ามาวันนี้มันเริ่มพูดแล้วไงเอ้ยเอาละกัญชาเสรีเห็นด้วยกับชูวิทย์ไอ้ตบัดสัตว์ ผมจะเรียกมันว่าไอ้ตบัดสัตว์มันไม่มีความจริงใจดังนั้นประชาชนจะต้องระวังไว้ประกาศกันไปปากต่อปากไม่ว่าเหนือใต้ออกตกเราจะประท้วงนโยบายนี้และเป็นสิทธิ์ของพลเมืองประชาชนอย่างผมอย่างทุกคนที่สามารถจะประท้วงได้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะไม่กาพรรคภูมิใจไทย
นะคะวันนี้มารอคุยอะไรกับหัวหน้าท่านนายกคะ
เอ้าจะถามนายกว่าสนับสนุนกัญชาเสรีหรือเปล่า ถ้าเกิดนายกเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งสมัยหน้าจะสนับสนุนไอ้หนูกัญชาเสรีไหม นี่คือสิ่งที่ผมจะถาม ผมอยากจะรู้ว่าระหว่างนั้นท่านนายกทำอะไรตอนที่ไอ้หนูเขาประกาศปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดได้เลยร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกยังให้กัญชาเป็นยาเสพติดอยู่ผมอยากจะถามนายก ผมอยากจะถามอยู่ประโยคเดียวว่าทำไมนายกปล่อยให้นายอนุทินรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดทำให้กัญชาแพร่ระบาดไปทั่วประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางกัญชาโลก โอเคครับ
ค่ะ
ไม่เอากัญชาเสรี
ฮะ
เอาเหรียญหน่อยเอาเหรียญ
มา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  มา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  มาเลยมาเลยมาเลยดูได้นะกองข้าวมายัง
ก็นะคะ
มายังมายังดูดิ นายกครับนายกครับ
จับมือหน่อยเด็กเขาจับมือหน่อยต่อต้านยาเสพติด
เอามาเลยเอาไปยัง
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไหนว่าไหนว่าไหนว่ามาแล้ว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 
ยืน
มาแล้ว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 
ยืนด้านหน้ายืนด้านหน้า ชีวิตหันหน้าให้เด็กหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว มาปะ ไหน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 กล้องไหน ชูนี้เลยชูนี้เลย
ชูโป้งชูนิ้วโป้ง
เอ อ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ รับไปหน่อยรับไปหน่อยนะสติกเกอร์นะรับไว้รับไว้ ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช้ได้ครับ
อะไรร่วง ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้อง พี่น้องชาวเยาวราชทุกท่านนี่บ้านเก่าผมเนี่ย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 ที่อิฐแดงเนี่ย เนี่ยเนี่ยบ้านเก่าผมผมจะรอหน้าบ้านนะ นะ เลย ไปเลยไปเลย
แล้วก็ฝั่งซ้าย
มาเลยมาเลย นี่แหละ ไปเยาวเยาวเยาวราช มาเลยมาเลยรับไปรับไป ยินดีครับยินดีครับยินดีครับมาเลยมาเลยรับไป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 เป็นสติกเกอร์ไปเลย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  โอเคโอเคดูได้อยู่ไหนมายัง ไปเลยมาเลยโอ้โห นี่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 ให้ถ่ายรูปหน่อยนี่เห็นผมตั้งแต่เด็กตั้งแต่นี่ เอาไปทำไปทำมาสาวกว่าผมแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาไปเยอะๆไป
โอเคเดี๋ยวจะช่วยแจก
เอาไปเลยเอาเอาไว้เอาไว้นี่แหละไว้ติดแจกเลย มาเลยถ่าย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 เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เว้ย
ครับ เฮียครับเดี๋ยวจะถามนิดนึงว่าทำไมวันนี้ที่มาเจอ มาเคลื่อนไหวตรงนี้แล้วก็จะจะเจอท่านนายกอะครับ
มานี่คุณรู้เปล่า อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยมันบ้านผมเลย
โอเคเลยครับ
นี่ท่านนายกมาบ้านผมนะผมไม่ได้ไปหานะ อันนี้ให้รู้ก่อนนะเอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ยเจ๊อยู่ไหน เฮ้ย ไปไหนแล้ว
ถ่ายรูปสอง
เออไปเรียกมาเลยเนี่ยมีพยานยืนยันว่าบ้านผมอ่า ไอ้เจ๊อยู่ไหน มานี่หน่อย มานี่หน่อย
ค่ะอยากจะฝากอยากจะพูดอะไรกับท่านนายก
เดี๋ยวเจอนายก เดี๋ยวผมเจอ นะ
นะ
เดี๋ยวผมเจอเลยแล้วผมจะถามนายกไหนคุณดู
ถามเรื่องอะไรครับพี่ถามเรื่องอะไรครับ
แล้วผมจะว่าผมเกิดทำไมล่ะผมก็เจอแล้วผมถามเลย
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
นะ อยู่
กินก๋วยเตี๋ยว
เองยังเป็นนักเรียนอยู่เลย
เห็นไหมเห็นไหม แล้วถามว่านายกมาบ้านผมนะผมไม่ได้ไปหานายกนะต้องบอกก่อนที่มันบ้านผมนะ อ่าโอเคจอยเสีย ไป ไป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  มามาถ่ายเลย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  อ้าวอ้าวนายกอยู่ไหนกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนมาเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไหน
เฮียครับเฮียครับ
เอาไปไปไปข้ามเลย ข้ามเลยไปเลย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  นายกมาบ้านผมนะ ไหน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  ไหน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  เอาก็หานายกอะไรนี่บ้านผม ไม่ใช่ไม่ผมครับ เขาว่าอะไรวะ
ก็เลยนะครับเฮีย
เขาพูดอะไรวะ
ก็ยี่สิบสองเองครับเฮีย
อ๋อยี่สิบสอง
ยี่สิบสองใช่ครับ
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์ เฮ้ย ไอ้หมูไปหา บ้านผมนะ บ้านผมอยู่นี่ผมก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเออ นี่บ้านผมอยู่ตรงข้ามนี่เลยอ่ะ จะถามนายกนั่นเองนายกสนับสนุนนโยบายภาษีหรือเปล่า
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย